ถ้าพูดถึงนนทบุรีก็ต้องนึกถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วง ลองย้ายมาอยู่นนทบุรีกันไหมทุกคนทำเลดี เชื่อมต่อทุกการเดินทางแล้วก็ใกล้ที่ทำงานหลาย ๆ คนแน่นอน อย่างใจกลางเมืองนนทบุรีก็ใกล้อีเกียนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตและก็ตลาดบางใหญ่ บอกเลยว่าทำเลที่เราจัดหามาให้นะคะ ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นแก้วอินไซน้อยวัดราชประดุกนะคะ แล้วก็บางใหญ่ซิตี้ ทั้งหมดนี้เป็นทำเลยอดฮิตเลยค่ะทุกคน กับสไตล์บ้านที่เราตกแต่งนะคะ ต้องสวยถูกใจทุกๆคนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในโซนของห้องครัว
ค่ะ
ห้องน้ำห้อง living room และห้องนอนออกแบบมาให้ทันสมัยถูกใจทุกฟังก์ชันทุกการใช้งาน
ออก
อยู่นนทบุรีเดินทางได้หลากหลายเส้นทางไม่ว่าจะไปนครปฐม ปิ่นเกล้าธนบุรี และพระราม2และนนทบุรียังขึ้นชื่อในสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายค่ะ บอกเลยว่าอยู่ที่นี่ไม่ต้องไปหาที่เที่ยวที่ไหนไกลอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัดจีนนะคะ ที่เขาดังในเรื่องของการแก้ชง หรือจะมาถ่ายรูปชิคๆน่ารักน่ารักก็ได้เลยค่ะ และคาเฟ่สถานที่เที่ยวใหม่ที่ยกเมืองญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่เลยอย่างสุดท้ายนะคะ
และ
เรื่องอาหารการกินก็ไม่แพ้ใครค่ะ ร้านจอมหอมร้านนี้เลยค่ะ ที่เป็นร้านที่โด่งดังที่สุดในนนทบุรี เป็นไงกันบ้างทุกคนบอกเลยว่าอยู่นนทบุรีครบครันจริงๆค่ะหากใครสนใจบ้านมือสองที่พร้อมเข้าอยู่ขนาดนี้ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ Naphat Property